วันนี้เรามาทำแพนเค้กกันง่ายๆนะคะ แป้งสำเร็จรูปนะคะ ก็เทไปสักหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะผสมนะคะ ไข่ไก่1ฟองนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่มโปรตีนไป1สกู๊ปนะคะ นม 0% นะคะ ง่ายๆกันเลยนะจ๊ะ กะว่า ครั้งนี้ก็จะได้สัก 3 4 5 ชิ้นนะคะ ก็จะพอดีนะคะ เริ่มเลยนะจ๊ะ คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทำกันเลยนะคะ
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ ว้าย ใส่มาการีนนะคะ มาการีนที่นี่หอมมาก ทำอาหารอร่อยอร่อย แต่ก็ไม่ได้ใส่บ่อยนะคะ แล้วแต่เมนู ส่วนมากก็จะ แบบใช้นิดเดียว วันนี้หลงลืมก็ถือว่าใช้น้อยแล้วนะเนี่ย นานทีกินนะคะ อันนี้เป็นปีแล้วนะคะ ไม่ได้ทำ หอมมากเลยเพื่อนๆ แพนเค้กของเรานะจ๊ะวันนี้ ใส่โปรตีนไปด้วย โอ้โห โอเค ได้แล้ว1ชิ้นนะคะ เฮ้ย น่าอร่อยมากเลย ต่อไป ชิ้นที่2ค่ะ น่าจะได้ 3-4 ชิ้นน่ะ ทำทีเล็กๆมันอร่อยดีนะคะ ถ้าทำใหญ่ๆเนี่ยมันจะกินดูเหมือนแบบเยอะไปใช่ไหมเพื่อนๆ ใช้ไฟ อ่อน จนถึงกลางนิดๆก็มั้ง ถ้าแรงกว่านั้นเดี๋ยวจะไหม้นะคะ เติมอีกนิดนึงได้ไหม จะได้เท่ากับใบแรกเรา ลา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  สรุปได้5ชิ้น แอบกินไป2ชิ้นละ อันนี้ชิ้นที่2ที่แอบกิน อร่อยดี เดี๋ยวเราจะโรยด้วยน้ำผึ้ง
เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือ3ชิ้นนะคะ กินไป2ชิ้นนะคะ เพื่อนน่ากินไหมคะ ต่อไปเราก็จะมาเรียงใส่จานนะคะ แล้วก็จะบีบด้วยน้ำผึ้งแบบว่า เนเจอร์นิดนึงนะคะ จะเป็นแบบไม่หวานมากนะคะ เพื่อนๆน่ารับประทานมากๆเลย พอบีบน้ำผึ้งไปสักนิดนึงแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยนะคะ ไม่ได้ทานมาเป็นปีแล้วนะคะ กลับมาทานอีกทีก็ ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ เพราะส่วนตัวไม่ค่อยจะกินขนมของหวานอะไรเท่าไหร่นะจ๊ะ แต่วันนี้อยากมาก มากินด้วยกันนะจ๊ะ แพนเค้กไอซ์แลนด์